สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะ วันนี้สาวภูไทก็อยู่ที่สวนยางนะคะก็เก็บยางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเอาไปรวมลานเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้สาวภูไทกับพ่อบ้านก็จะมาบำรุงต้นยางนะคะ อ่าตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำหมักค่ะ เป็นน้ำหมักที่สาวภูไทหมักไว้นะคะ ตั้งแต่เมื่อวานเนาะก็คือปุ๋ยห้าปอนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะก็จะเป็นปุ๋ยน้ำนะคะสาวภูไทก็จะทำการทานะคะไม่ได้ฉีดพ่นนะคะเนื่องจากอ่าเรา ไม่ไม่ไม่มีน้ำเนาะแล้วก็การขนน้ำขึ้นมานะคะค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่า สวนของสาวภูไทกับพ่อบ้านเนี่ยอยู่บนเขาเลยนะคะ เทเลยค่ะเดี๋ยวจะให้พ่อบ้านลองสาธิตวิธีการทาของสวนเราให้ให้ดูนะคะไม่รู้ว่าที่อื่นทายังไงนะคะแต่ว่าสาวภูไททาแบบแบบนี้เลยค่ะก็คือเอาแปรงจุ่มแล้วก็ทาตรงหน้ายางเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวบำรุงนะคะทุกคนค่ะ เป็นตัวบำรุงฟื้นฟูยางเนาะ บำรุง ใบบำรุงต้นบำรุงรากนะคะช่วยฟื้นฟูหน้ายางตายนึ่งนะคะ เป็นตัวบำรุงเลยนะคะแบบว่า ไม่มีส่วนผสมของยาเร่งแน่แน่นอนค่ะเพราะว่า สาวภูไทใช้มาสามครั้งแล้วนะคะก็คือแบบยางไม่ได้ออกเยอะเวอร์เหมือน เหมือนเราใส่ทายาเร่งนะคะ อ่ะทาให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวให้พ่อบ้านทาให้ดูเลยนะคะ ก็คือทากว้างๆทาหน้ากว้างๆไปเลยนะคะทุกคนค่ะ แบบเราไม่ต้องเสียดายนะคะทาไปเลยค่ะ จุ่มแล้วก็ทาให้มันชุ่มๆเลยนะคะต้นยางมันก็จะดูดซึมกินนะคะอาจจะไม่ได้ผลดีเท่าอ่าแบบฉีดพ่นนะคะแต่ว่า สาวภูไทก็เน้นทาแบบนี้เพื่อบำรุงค่ะทุกคน ตลอดนะคะประมาณ สิบถึงสิบห้า วันค่ะจะไม่เกินนี้นะคะสาวภูไทก็จะทาหนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากการทาเป็น อ่าฉีดพ่นแทนนะคะนี่ค่ะทุกคนก็ทำง่ายง่ายๆนะคะ จากที่ใช้มาแล้วสามครั้งนะคะก็จะเห็นผล ที่ดีขึ้นก็สำหรับต้นอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ตอนนั้นก็ก็จะเป็นพวกยางหน้าตายนะคะ หมายถึงว่าอ่าออกหัวออกท้ายนะคะออกเป็นจุดเป็นจุดค่ะทุกคนแบบ ออกตรงนี้บ้างออกตรงนี้บ้างนะคะหมายถึงมันจะไม่ออกทั่วหน้านะคะแต่พอทาไปแล้วนะคะมันก็เริ่มซึมออกมานะคะแต่ไม่ใช่ว่าแบบ ไหลเหมือนเราทายาเร่งอย่างนั้นอ่ะมันไม่ใช่นะทุกคนค่ะ ก็ใจเย็นๆนะคะกับการบำรุงเนาะแต่ว่าหลังจากที่ฝนตกมานะคะรู้สึกว่า ยางของของสาวสาวภูไทเนี่ยก็คือออกดีกว่าเดิมนะคะ แบบ เหมือนเหมือนเขาได้รับสารอาหารเต็มที่นะคะแล้วพอเขาได้กินน้ำฝนยางมันก็ออกแต่ว่ายางข้นดีนะคะน้ำเลี้ยงน้อยค่ะทุกคน ก็ลองดูนะคะ ท่านใดที่แบบอยากจะกรีดยางหน้าแล้งเนาะ สำหรับวันนี้สาวภูไทก็เก็บยางเสร็จแล้วนะคะ ยางสี่มีดนะทุกคนค่ะ ได้ห้ากระสอบนะคะ กับยาง อ่า หนึ่งพันต้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้กรีดทุกต้นนะคะ ก็คือบางต้นที่เป็นต้นหน้าสูงสาวภูไทก็ปิดแล้วนะคะ ก็คือจะกรีด อ่า ต้นที่แบบหน้าต่ำๆ หมายถึงว่า แบบ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างต้นสูงๆเงี้ยก็จะปิดแล้วนะคะ แต่ถ้าต้นแบบหน้าต่ำๆอย่างเงี้ย สาว สาวภูไทก็ยังเปิดกรีดอยู่นะคะ ก็ดีกว่า ไม่มีอะไรทำค่ะทุกคนค่ะ กรีดไปค่ะ เดี๋ยวฝนก็ตกนะคะทุกคน ท่านใดที่ยังกรีดยางอยู่ก็ สู้ๆค่ะ <laughs> ตอนนี้ราคากำลังดีนะคะ สาวภูไทก็มาอัปเดตให้ดูแล้วก็มาแชร์วิธีการบำรุงต้นยางของสวนสาวภูไทให้ดูค่ะ ท่านใดที่มีเทคนิคดีๆ หรือว่ามีปุ๋ยดีๆนะคะ ก็สามารถแนะนำสาวภูไทเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ